รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive ทดลองสมรรถนะ All New Mitsubishi TRITON ช่วงติวเตอร์จราจร เสาร์นี้มาในคำถามที่ว่าหากประสงค์เปลี่ยนแปลงตัวถังรถจะต้องดำเนินการอย่างไร ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักร เสาร์นี้ผมขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับบทสัมภาษณ์คุณนิติคุณยุคตนันหรือคุณโจเกี่ยวกับการจัดงานรวมรถคลาสสิกรวมรถเรโทรณตลาดนัดเลียบด่วนสองงานที่กำลังจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนรักรถคลาสสิกรักรถเรโทรทั้งหลายห้ามพลาดฟังนะครับท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์คุณอัฐฒาในเรือและคุณเอก ศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ